วัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้ามารับรถตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความพึงพอใจกันค่ะ ว่าลูกค้ารู้จักโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราได้ยังไง แล้วก็การบริการเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะพี่นิด
สวัสดีค่ะ
พี่นิดมาซื้อรถตู้เย็นไปทำอะไรคะ
ออกไปวิ่งตู้เย็นไปวิ่งไก่ค่ะ
อ๋อไปวิ่งไก่นะคะอันดับแรกเลยรู้จักโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ได้ยังไง
ค่ะ เพื่อนแนะนำ
เพื่อนแนะนำมาเพื่อนเคยออกรถไปจากที่นี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเป็นยังไงบ้างการบริการ
บริการบริการดีมากยอดเยี่ยมถูกใจ
เร็วไหม
เร็วรวดเร็วมากประทับใจ
ประทับใจมากเนาะแล้ว
ค่ะ
คันเนี้ยที่ซื้อไปก็คือไปให้คนขับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้ว ฝากบอกต่อหน่อยถ้าจะให้ใครมาซื้อรถ แนะนำหน่อยฝากแนะนำหน่อยเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะถ้าใครอยากได้รถตู้เย็นแนะนำมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์เลยนะคะบริการดีมากประทับใจค่ะ
เซลล์ชื่ออะไร
เชลซื้อเต่าค่ะ
โอเคพี่นิดนะคะเป็นคนสุรินทร์บ้านเดียวกับเต๋าเนาะพี่นิดเนาะฝากบอกคนแถวบ้านน้ำเนาะ
ค่ะ จ้า
มาซื้อรถกับเต๋าเนาะ
จ้า
สำหรับคันนี้ถ้าเกิดมีปัญหาอย่างบริการรับประกันเครื่องเกียร์ให้6 เดือน 3,000 โลโทรมาหาเต๋าได้เลยแล้วก็
ค่ะ
มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีค่ะฝนตกแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้ากลับบ้าน ขอให้พี่นิดร่ำๆรวยๆเดินทางปลอดภัยนะคะขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยนะคะ
ค่ะ ค่ะ